สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์นะคะ วันนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยและรวมถึงข่าวข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการบินไทยที่เรายังต้องติดตามนะคะ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ทางผู้บริหารของบมจ.การบินไทยก็ได้ส่งตัวแทนไปยื่นขอฟื้นฟูกิจการการบินไทยกับศาลล้มละลายกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูว่าวันนี้นะคะศาลก็ศาลล้มละลายกลางนัดฟังคำสั่งค่ะว่าจะรับคำร้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยที่ยื่นคำร้องไปเมื่อวานนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งคำร้องดังกล่าวเองเนี่ยก็จะมีชื่อของผู้บริหารแผนด้วยค่ะ โดยถ้าหากว่าศาลนะคะรับคำร้องก็จะทำให้บริษัทอยู่ในภาวะหยุดจ่ายหนี้ทุกรายค่ะ โดยเจ้าหนี้ก็จะมีการบังคับชำระหนี้ไม่ได้ แต่คำร้องนี้จะคุ้มครองภายในราชอาณาจักรหรือว่าภายในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนเจ้าหนี้ต่างประเทศนั้นขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าจะยอมรับหรือไม่ แต่หากเจ้าหน้า เจ้าหนี้ต่างประเทศนะคะไม่เข้าระบบศาลไทยก็ต้องไปดูค่ะว่ามีสินทรัพย์หรือเครื่องบินบินไปที่ไหนก็ให้ยื่นต่อศาลประเทศนั้นในการขอคุ้มครองสินทรัพย์ก่อนส่วนการนำเข้าประมวลกฎหมายล้มละลายของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Chapter สิบเอ็ด ที่มีเคยมีการพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ ก็คงต้องดูความจำเป็นว่าซึ่งเห็นว่าจะใช้เป็นวิธีสุดท้ายนะคะ โดยหลังจากที่ศาลล้มละลายกลางรับคำร้องก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ก่อนเห็นชอบแผนฟื้นฟูกิจการถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาสั้นขึ้นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องอันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์มาจากคุณประภาสคงเอียดนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาของบมจ.การบินไทยค่ะที่มีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานนะคะนอกจากนี้ค่ะทางเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตตมะสาวนายนนะคะก็ยอมรับว่าตอนนี้ถ้าดูถึงสถานภาพของบมจ.การบินไทยเนี่ยมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินเป็นจำนวนมากทำให้ต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการซึ่งหลังจากนี้ศาลล้มละลายกลางก็จะพิจารณาต่อไปส่วนขั้นตอนหลังจากนี้นะคะกระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็เจ้าหนี้เนี่ย ก็จะรอใช้สิทธิ์เจ้าหนี้ในการโหวต การทำแผนแล้วก็ผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งโดยกฎหมายแล้วคนที่ทำแผนกับผู้บริหารแผนเนี่ยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนเดียวกันก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของการบินไทยนะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูวันนี้ค่ะว่าศาลล้มละลายกลางที่นัดฟังคำสั่งนั้นจะรับหรือไม่รับคำร้องขอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการค่ะ มาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะคะในตลาดหลักทรัพย์ที่ก็มีปัญหาก็คือบล. AEC นะคะซึ่งทางผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ AEC เนี่ยก็ได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะถึงสาเหตุที่ทำให้บริษัทไม่สามารถดำรงเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิ และก็อัตราส่วนเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิหรือ เอ็น ซี อาร์ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะคะเนื่องจากว่าในการคำนวณเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิเนี่ยกำหนดให้ทางบริษัทหลักทรัพย์ที่มีการลงทุนในสัดส่วนที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับ เอ็น ซี ของบริษัทจะต้องมีการคำนวณ แอล อี อาร์ วิธีที่สองตามประกาศนะคะเนื่องจากว่าการคำนวณและรายงานการคำนวณเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิทางบริษัทเองนะคะก็คือในส่วนของหลักทรัพย์ AEC เนี่ยได้มีการลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยค่ะ ที่ถูกลดเครดิตเรตติ้งนะคะจาก A เป็น C อย่างกระทันหันและหุ้นกู้อื่นที่ถือถึงแม้ว่าจะเป็น investment grade ที่สูงมากในระดับที่ไม่ต่ำกว่า Triple B นะคะหรือ Double A เนี่ยได้แก่หุ้นกู้ไม่ว่าจะเป็น พี ที ที จี ซี เอส จี พี แบม นะคะ บี ที เอส อี เอ ซึ่งเป็นหุ้นกู้ที่มีฐานะการเงินมั่นคงแล้วก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และก็หุ้นกู้ ที ยู ซี นะคะซึ่งก็เป็นหุ้นกู้ของบริษัท True Move H Universal Communication ซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยของบริษัท True Corporation นะคะสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นกู้ ที บี อี วี นะคะซึ่งก็เป็นหุ้นกู้ของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะคะซึ่งก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ และด้วยการลงทุนในหุ้นกู้ข้างต้นเนี่ยนะคะมีมูลค่าในแต่ละรายการเนี่ยในสัดส่วนที่สูงเกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเมื่อเทียบกับ เอ็น ซี ของบริษัทนะคะจึงเป็นเหตุให้บริษัทต้องคำนวณค่าความเสี่ยง แอล อี อาร์ วิธีที่สองโดยปรับค่าความเสี่ยงของหุ้นกู้ที่มีการลงทุนในสัดส่วนที่สูงเกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า ซึ่งเมื่อเทียบกับ เอ็น ซี ของบริษัทเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้หุ้นหุ้นกู้ดังกล่าวเนี่ยนะคะไม่สามารถนับเป็น Liquid Asset ตามหลักการของ เอ็น ซี ได้ทั้งจำนวนถึงแม้ว่าผู้ออกหุ้นกู้ดังกล่าวเนี่ยยังมีฐานะการเงินมั่นคงแล้วก็ยังมี Credit Rating ดีนะคะแต่ว่ายังคงคาดว่าจะได้รับการชำระหนี้คืนซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ระดับ เอ็น ซี และ เอ็น ซี อาร์ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ AEC ก็จะมีการยื่นแผนต่อกลต.ภายใน สามสิบ วันค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวของบริษัทนะคะซึ่งทางบริษัทเขามีการกำหนดแผนเอาไว้สองแผนด้วยกัน ก็คือแผนระยะสั้นแล้วก็แผนระยะยาวค่ะโดยแผนระยะสั้นน่ะนะคะก็คือจะมีการดำเนินการระดมทุนด้วยการกู้ยืมเงินด้อยสิทธิ์การขายหุ้นสามัญที่บริษัทถือครองอยู่และการลดพอร์ตการลงทุนในหุ้นกู้ดังกล่าวข้างต้นนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทอยู่ระหว่างการดำเนินการส่วนแผนระยะยาวนะคะก็จะเป็นการเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะแล้วก็บุคคลโดยเฉพาะเจาะจงจำนวนสามร้อยล้านบาทซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนสิงหาคมของปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ซึ่งก็จะทำให้ระดับของ เอ็น ซี และ เอ็น ซี อาร์ เนี่ยกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่กลต.กำหนดด้วย แล้วก็จะมีการขออนุญาตจากกลต.ให้บริษัทกลับมาดำเนินธุรกิจตามปกติได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการออกหุ้นกู้ในวงเงิน สองพัน ล้านบาทนะคะ ในกรณีที่การออกหุ้นเพิ่มทุนไม่ทำให้ระดับ เอ็น ซี แล้วก็ เอ็น ซี อาร์ เนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นบวกหรือตามเกณฑ์ที่กำหนดบริษัทก็จะออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะคะที่ให้มีมูลค่าเพียงพอที่จะทำให้ระดับ เอ็น ซี แล้วก็ เอ็น ซี อาร์ เป็นบวกหรือตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ แต่ระหว่างที่บริษัทอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขตามแผนดังกล่าวที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะส่งผลกระทบดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ลูกหนี้นะคะเอ่อขออภัยค่ะลูกค้าเนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มสถานะการลงทุนในหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในทุกประเภทของบัญชีนะคะ บัญชีกองทุนส่วนบุคคลและบัญชีซื้อขายหน่วยลงทุน สอง บริษัทจะมีการดำเนินโอนย้ายบัญชีและก็ทรัพย์สินของลูกค้าภายในระยะเวลาตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยทรัพย์สินส่วนใหญ่ของลูกค้านะคะ บริษัทก็จะดำเนินการโอนย้ายตามความประสงค์ของลูกค้าให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน สิบ วันทำการ เว้นแต่จะได้รับการผ่อนผันระยะเวลาจากทางด้านของกลต.ค่ะ และหากมีความจำเป็นและสมควรนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มูลค่าทรัพย์สินของลูกค้าได้รับความเสียหาย สาม ก็คือบริษัทจะยังคงรับคำสั่งจากลูกค้าในการลดหรือปิดสถานะการลงทุนในหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า สี่ นะคะ ส่วนธุรกิจการเป็นผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่าย และธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทกิจการยืมและให้ยืมหลักทรัพย์ของบริษัทอันนี้ไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้นะคะ ห้า ก็คือธุรกิจการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและที่ปรึกษาทางการเงินอิสระที่ดำเนินงานมาก่อนการระงับการทำธุรกรรมทำธุรกิจเนี่ยนะคะ บริษัทก็ยังคงสามารถที่จะดำเนินธุรกิจดูแลลูกค้าต่อไปได้ค่ะ สำหรับผลกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัทนะคะ ก็คือไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีรายได้รวม สามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรายได้ ค่าธรรมเนียมนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ย สิบห้า ล้านบาท ค่าธรรมเนียมแล้วก็บริการอื่นๆประมาณ สิบ ล้านบาทนะคะ ก็อย่างเช่นพวกรายได้ค่าธรรมเนียมการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ รายได้ที่ปรึกษาทางการเงิน รายได้กองส่วนบุคคล รายได้การให้ยืมนะคะ ซึ่งภายหลังถูกระงับการดำเนินธุรกิจแล้ว บริษัทจะยังคงมีรายได้จากค่าธรรมเนียมนะคะ ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน จากสัญญาเดิมก่อนที่จะระงับการทำธุรกิจค่ะ แล้วก็รายได้ค่านายหน้าจากการที่ลูกค้าขายหลักทรัพย์เท่านั้นนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายจะลดลงจากค่าใช้จ่ายผันแปรจากการดำเนินธุรกิจทั้งนี้ การหยุดประกอบธุรกิจดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อสินทรัพย์รวมของบริษัทนะคะ แม้ว่าจะมีการขายพอร์ตลงทุนที่เป็นหุ้นกู้เพื่อเสริมสภาพคล่องข้างต้นนะคะ นี่ก็เป็นรายงานที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ AEC รายงานไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ สำหรับในส่วนของลูกค้าหรือผู้ถือหุ้นนะคะ ก็ติดตามข่าวสารต่างๆดีๆ แล้วก็ติดตามความคืบหน้าในเรื่องแผนต่างๆที่บริษัทกำลังดำเนินการอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจลงทุนของท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะมาที่เรื่องของหุ้นที่ถือว่าอีกหนึ่งตัวที่มีปัญหาในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นปัญหาที่เป็นมหากาพย์ยาวนานเหลือเกินนะคะสำหรับเรื่องของ ไอ เอฟ เอ ซี ซึ่งในวันศุกร์นี้เราก็จะมีผู้ถือหุ้นนะคะจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาภายใน ไอ เอฟ เอ ซี ด้วยนะคะแต่วันนี้ข่าวที่เกี่ยวกับ ไอ เอฟ เอ ซี ก็คือทางด้านของคุณทวิช เตชะนาวากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ไอ เอฟ เอ ซี นั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่มีการทวงถามไปว่าทำไมปัญหาเรื่องของ ไอ เอฟ เอ ซี เนี่ยมันถึงได้รับการแก้ไขค่อนข้างจะล่าช้าหลังจากที่ผู้บริหารชุดใหม่ที่นำโดยคุณทวิชเนี่ยเข้าไปสะสางปัญหาภายใน ไอ เอฟ เอ ซี เนี่ยเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมานะคะตรงนี้คุณทวิชก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าผู้บริหารเนี่ยมีความตั้งใจและพร้อมที่จะร่วมแก้ไขปัญหาทั้ง ไอ เอฟ เอ ซี แล้วก็รวมถึงโรงแรมดาราเทวีให้กลับมาดำเนินธุรกิจเป็นปกติเพียงแต่ว่า ต้องได้รับความร่วมมือจากบรรดาเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องทุกรายด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาดาราเทวีซึ่งขณะนี้นอกจากปัญหาเก่าที่ยังสะสางไม่ได้แล้วเนี่ยดาราเทวีตอนนี้ยังมีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า น่ะนะคะที่ทำให้ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายบริหารของโรงแรมดาราเทวีเนี่ยได้แจ้งกลับมายัง ไอ เอฟ เอ ซี นะคะให้ทราบว่ามีความจำเป็นต้องปิดกิจการให้บริการโรงแรมดาราเทวีลงชั่วคราวนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการโรงแรมที่มีพนักงานกว่า สามร้อย คนแต่ว่าให้บริการลูกค้าที่เข้าพักเพียงห้องเดียวได้ค่ะ และจากการเข้าไปตรวจสอบนะคะคุณทวิชบอกว่าดาราเทวีณขนาดนี้นะคะไม่มีแม้แต่เงินที่จะจ่ายเงินเดือน มีหนี้ทางการค้ารวมถึงหนี้ค่าสาธารณูปโภคเนี่ยกว่า สามสิบ ล้านบาท ซึ่งคณะกรรมการชุดใหม่ได้ช่วยกันแก้ปัญหาทางการเงินโดยจัดหาให้กู้ยืมไปหลายครั้งแล้วนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว แต่ว่านะคะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนผู้ใช้ห้องพักดาราเทวีเอาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะคือช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีผู้เข้าใช้บริการห้องพักประมาณ ยี่สิบ ห้องนะคะ แต่พอโรงแรมดาราเทวีเจอช่วงแรกของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เหลือผู้เข้าใช้ประมาณ สิบ ห้องจนสุดท้ายก็คือเมื่อเช็คเมื่อช่วงปลายเมษายนที่ผ่านมาก็คือเหลือผู้เข้าใช้บริการเพียงหนึ่งห้องและปิดเป็นการชั่วคราวในขณะนี้นะคะ จากผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ถ้าหากว่าไปดูเรื่องของโรงแรมดาราเทวีเนี่ยนะคะเขามีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมนั้น หกสิบสี่ ห้องนะคะแสดงว่าในส่วนของรายได้เนี่ยก็ลดลงไปก่อนที่โควิดจะมาส่งผลกระทบอย่างชัดเจนในปีนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของ ไอ เอฟ เอ ซี เองนะคะก็มีในหลายส่วนหลายปัญหาที่มันจะต้องแก้แล้วก็สางกันไปแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ถือหุ้น ไอ เอฟ เอ ซี เองก็ยังต้องรอคอยกันต่อไปค่ะ แต่ว่าในหุ้นของส่วนโรงแรมอื่นๆนะคะถึงแม้ว่าดาราเทวีเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากโควิดโรงแรมอื่นๆก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะเพราะว่ามีข่าวเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยที่เตรียมจะเข้าครม.ออกมาเนี่ยนะคะก็ทำให้หุ้นในกลุ่มโรงแรมหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ในช่วงสั้นๆนะคะจะเห็นว่าอย่าง ตัวบมจ. Minor International หรือ มิน นะคะบมจ.โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วก็บมจ.ดิเอราวัณกรุ๊ปเนี่ยนะคะสามตัวนี้สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย Minor เนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เซ็นเทลหรือว่าเซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอราวัณกรุ๊ปนั้นเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ปัจจัยหลักนะคะที่หนุนให้ราคาหุ้นในกลุ่มนี้ปรับตัวขึ้นมาอย่างโดดเด่นก็อย่างที่บอกไปก็คือที่ทางภาครัฐนะคะเตรียมออกมาตรการ ไทยเที่ยวไทยนะคะมีการแจกแพ็กเกจการท่องเที่ยวให้ส่วนลดค่าที่พักเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ โดยรัฐบาลเองก็อยู่ระหว่างการเตรียมเสนอกรอบการใช้วงเงินกู้ สี่แสนล้านบาทนะคะซึ่งก็อยู่ภายใต้พรกกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทโดยหนึ่งในโครงการที่ภาครัฐเตรียมผลักดันให้เกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ก็คือการออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะอย่างเช่นการแจกส่วนลดค่าที่พักให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นให้กลุ่มผู้มีรายได้นำเงินออกไปใช้จ่ายแล้วก็ไปท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะแต่ว่ามาดูความเห็นของบรรดาโบรกเกอร์นะคะว่าหุ้นในกลุ่มโรงแรมนี้จะเป็นอย่างไร ทางบล.กรุงศรีค่ะบอกว่าหากมาตรการดังกล่าวประกาศใช้จริงนะคะก็ถือว่าจะเป็นบวกต่อการลงทุนในหุ้นกลุ่มโรงแรมรวมถึงแนวโน้มผลประกอบการของธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งน่าจะทำให้ฟื้นตัวได้ในอนาคตค่ะ แต่ว่าการออกมาตรการดังกล่าวนะคะบล.กรุงศรีระบุว่าจะสำเร็จได้ก็คือว่าไทยต้องควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนนะคะ หากยังมีการแพร่ระบาดก็ยังคงทำสร้างความกังวลและทำให้ประชาชนตื่นกลัวแล้วก็ออกไปท่องเที่ยวน้อยกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ค่ะ ส่วนบล.เอเชียพลัสนะคะบอกว่าราคาหุ้นโรงแรมนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจากมาตรการการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวของคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมเนี่ยนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยของบล.เอเชียพลัสเนี่ยเขาคาดว่าปัจจัยดังกล่าวนั้นจะถือเป็นปัจจัยบวกระยะสั้นต่อกลุ่มโรงแรมนะคะ เพราะว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงแรมในปีนี้นั้นฟื้นตัวไม่มากนัก เพราะกว่าที่นักลงทุนต่างประเทศจะกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นก็คาดว่าจะเป็นปลายไตรมาสสี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะน่าทำให้กลุ่มโรงแรมมีผลการขาดทุนในปีนี้ทั้งในส่วนของ Minor เอราวัณ เซ็นทรัลนะคะจึงแนะนำการลงทุนหุ้นกลุ่มกลุ่มโรงแรมว่าเป็นเพียงการทำกำไรระยะสั้นเท่านั้นค่ะ ส่วนแนวโน้มในช่วงไตรมาสสองของปีนี้นะคะสำหรับกลุ่มธุรกิจโรงแรมเนี่ย ทางบล.โนมุระพัฒนสินก็ประเมินว่าผลโรงแรมกลุ่มโรงแรมนะขออภัยค่ะผลประกอบการกลุ่มโรงแรมนั้นก็จะขาดทุนสูงสุดในไตรมาสนี้ค่ะเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆเลยนะคะ และประมาณการโดยรวมมีความเสี่ยงจะถูกปรับลงสูงนะคะแต่ภาพธุรกิจระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยการท่องเที่ยวก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญของประเทศจะช่วยหนุนการฟื้นตัวกลับมาได้ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเก็งกำไรเหมือนกับบล.เอเชียพลัสนะคะ ตามปัจจัยบวกระยะสั้นของตลาดค่ะ แต่ก็อย่างที่หลายโบรกเกอร์ประเมินเอาไว้นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสองที่จะประกาศออกมาของกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะคะซึ่งอันเนี้ยได้รับผลกระทบเต็มๆจากโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีรายได้เลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนเอาละค่ะมาปิดท้ายในช่วงนี้กับตัวเลขกันนะคะไปดูตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนะคะดาวโจนส์ก็บวกไป ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า จุด เอส แอนด์ พี บวกไป สามสิบหกจุดสามสอง จุด และ NASDAQ ก็บวกไป สิบห้าจุดหกสาม จุดค่ะ ขานรับความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะหลังจาก Novavax นะคะซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาวัคซีนรายใหญ่ของสหรัฐนะคะแถลงว่าทางบริษัทเริ่มทำการทดลองทางคลินิกเฟสแรกแล้วนะคะ โดยคาดว่าจะสามารถทราบผลเบื้องต้นเกี่ยวความปลอดภัยและความสามารถในการกระตุ้นได้เนี่ยจากการทดลองในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ทำให้ราคาหุ้น Novavax นะคะทะยานขึ้นไปถึง สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ปรับตัวบวกได้ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปนะคะที่ก็ปรับตัวได้เช่นเดียวกัน เยอรมันค่ะบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะฝรั่งเศสบวกไป หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลอนดอนบวกไป หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะก็ยังปรับตัวบวกหนึ่งเหรียญสิบเซนต์ ปิดไปที่ สามสิบสี่เหรียญสามสิบห้าเซนต์ต่อทรอยออนค่ะส่วนเบรนท์ก็บวกไป หกสิบสี่ เซนต์นะคะ ปิดไปที่ สามสิบหกเหรียญสิบเจ็ดเซนต์ค่ะได้ปัจจัยหนุนจากความเชื่อมั่นที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันนั้นจะปฏิบัติตามข้อตกลงในการปรับลดกำลังการผลิตและรวมถึงหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มเปิดประเทศแล้วเริ่มที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะคะความต้องการใช้น้ำมันก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะเมื่อคืนนี้ร่วงแรงค่ะ ยี่สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเซนต์นะคะ ปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าเหรียญหกสิบเซนต์ต่อทรอยออนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะเราปรับตัวบวกได้ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ปิดไปที่ระดับนะคะสิบ อ่าขออภัยค่ะปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดศูนย์เก้า จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นสาม พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่ง Minor นะคะ เพิ่มขึ้นบาท แปดสิบ ปิดที่ สิบเก้าบาท ยี่สิบ สตางค์ อันดับที่สอง ซี พี ออล ค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท ปิดที่ หกสิบเก้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับที่สาม ศรีตรังนะคะ ก็ลดลงไป สิบ สตางค์ ปิดที่ ยี่สิบสามบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ อันดับที่สี่ แบม นะคะ เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์ ปิดที่ ยี่สิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ และอันดับที่ห้าค่ะ เค ซี อี นะคะ ก็เพิ่มขึ้น สองบาท หกสิบ สตางค์ ปิดที่ ยี่สิบ บาท ในส่วนของศรีตรังเนี่ยนะคะ เขาก็มีบริษัทบมจ.ศรีตรังโกรฟนะ เอส ที จี ที ที่ก็ยื่นไฟลิ่งต่อกลต.ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้ว และเตรียมที่จะเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ นะคะ ออกมาจำนวนไม่เกิน สี่ร้อยสี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหุ้นนะคะ หรือคิดเป็นไม่เกินร้อยละสามสิบเอ็ด ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดของบริษัทค่ะ คาดว่าน่าจะมีการปักหมุดขายหุ้น ไอ พี โอ ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับศรีตรังโกลฟนะคะ มาดูสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ สถาบันยังเป็นผู้ซื้อหลักเมื่อวานนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ล้าน ส่วนต่างชาติก็ยังขายสุทธิ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านค่ะ โบรกเกอร์บวกไปนะคะ ขายไป อ่ะ ขออภัยซื้อไป สามร้อยสี่สิบแปด ล้าน และรายย่อยเมื่อวานนี้ถือโอกาสทำกำไรค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันค่ะ